สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง พบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งกับผมครับ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่นะครับผมครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องก่อนเลยเนาะ ก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนะครับผมครับ การเงินดีร่ำรวยเงินทองครับผมครับ คิดหวัง สิ่งใดก็ให้ได้สมหวังสมปรารถนานะครับผมครับ แล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ อย่างชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งและช่องไก่คนหากินเรื่อยไปนะครับผมครับ ทีมงานของผม รวมถึงช่องพรานนุกคนโคราชสายลาด้วยครับผมครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ออกมาหาผึ้งกับพี่น้อง มากับพานไก่ละ มาหาผึ้งหลวงกันเจอแล้วพี่น้องอยู่ข้างหลังผมนี่แหละนั่งนั่งเฝ้าผึ้งรอพานไก่ตามมาครับผมครับ พอดีผมเจอตัวมันกินดอกยูคา กับพานไก่แหละ แต่ก็แยกกันหาครับผมครับ ผมพอดีผมตามมาเจอ มาตามมาเจอก่อนนะครับเนาะพานไก่กำลังตามมาครับได้ยินเสียงหมุดป่ามากุ๊กกักกุ๊กกักเมื่อกี้ จักถึงไหนแล้วชนรังผึ้งซะเด้อพานไก่ เอาเอาทำไมไปทางหลังกันเหรอ โอ้เสียงมาข้างหลังผมนู่นนะพี่น้องเอ้ยชนรังผึ้งเด้อ <laughs> ผึ้งกำลังไม่ใหญ่เท่าไรแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องผึ้งช่วงนี้ทำไมมีแต่รังหน่อยๆก็ไม่รู้ครับผมครับแต่อยู่กับต้นมันน่าจะเป็นแล้วด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันเมื่อพันไก่มาถึงครับก็ว่าจะตีกันเลยเนาะแล้วก็ไปหารังอื่นต่อไปด้วยนะครับ ลุยดงกันครับวันนี้ลุยดงเสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ย อยากอยู่ตรงไหนดูได้ยินเสียงป่ามันโลกโลกครับ เสียงกุกกังกุกกังนี่รังผึ้งรังผึ้งพี่น้องอยู่ตรงนี้เด้อ ยังเห็นไม่ชัดดอกพี่น้อง แต่เดี๋ยวผ่านไกลมาได้เห็นครับ มาแล้วพี่น้องถางป่ามาเชียว อย่างหลกครับผมก็หมุนมาจนกว่าจะถึงครับผมตามสายแม่มันบินมาเป็นสายเลยครับ มันใกล้รังมันเนาะมันก็เลยเห็นเป็นสายเลยตามง่ายครับรังนี้ <laughs> ถางมาครับ นู่นเดี๋ยวรังผึ้งเดี๋ยวค่อยไปดูครับไกลๆเดี๋ยวดาดควันก่อน ครับก็กำลังเตรียมตัวกันครับผมหัดครบแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาดูรังผึ้งกับพี่น้อง ระวังรอพันไก่ทำครบให้เรียบร้อย ครับรังผึ้ง อาจจะเป็นแล้วล่ะครับ อยู่กับต้นมัน ครับ รังไม่ใหญ่แล้วครับผมครับ ผึ้งช่วงนี้เชื่องมีแต่รังน้อยๆครับผมเจอไว้หลายรังอยู่นะ เชื่องมีแต่รังซ้ำนี่แหละครับ โอ้ ไม่ค่อยใหญ่เลยครับช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวจัดการครับผมครับ มีแต่เกสรครับพี่น้องเอ้ยมันมีน้ำเลยรังก็อ่อน
อ๋อ ผม
แต่ก็จะเอาเลยแหละครับให้ไปทำรังใหม่ครับผม
เนาะทำรังใหม่ดีกว่าดีกว่ามัน
อืม มาทำหลกผุด
เดี๋ยวก็ เข้ามานั่นคือเก่า
นี่แล้วก็ถอนมันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาถอนนั่นแหละ
เขย่าเลยเนาะ <laughs> ตัดเลยหมดเลยก็ได้งั้นบ่บ่มีนั่นไหมบ่มีเรียกบ่มีน้ำไหม
เออตกอีก
ไอ้โตอีก <laughs>
<laughs> ไอ้อื้อมีแต่เกสร
เออไม่มีน้ำเลยยังไง เอา จะใส่ถุงเดียวไปเลย เอาไว้กินครับ
มีคนถามหาด้วย ถ้าได้ นั่นรังก็เอาให้เด้อเด้อว่ะ
อืมนี่ก็โอ้ถือว่าได้เยอะยังไง
เนาะ
มีแต่ตัวอ่อนนิดเดียว ไปออกเลยครับ
เอาไป
กินตอมไหลล่ะควันมดอ่ะ เอาแล้วพี่น้องออกมาจากป่าแล้วครับผม ทางใครทางมันเลยเมื่อกี้เพราะว่าแม่ผมโดนลุมเลยแต่มีชุดป้องกันมันก็ตอดไม่เข้าดอกครับ ผ่านไก่ก็ไปอีกทางครับผมเนี่ยถึงมีแต่หัวมันพี่น้องเลย รังแค่นี้ ผมตีตีไล่มันครับให้มันไปทำรังใหม่นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาถอนไม้ก่อนนะคือเก่า
เออแล้วก็ตอนมันเขาก็เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งป่ายูคาผมผมอยาก เอ่อดูแม่ ให้ง่ายๆนะเพราะว่าไม่งั้นแม่รังรังนี่มันก็เป็นรังเขาอยู่ อยากดูแม่รังอื่นง่ายๆครับผมครับตีไล่มันซะ <laughs> ปล่อยไว้ก็บ่มีน้ำตกรังนี้เอาละเดี๋ยวผมไปหารังอื่นต่อครับผมครับ มาเจอแม่กินดอกมันครับพี่น้องมันสำปะหลัง กำลังดูอยู่ว่ามันรังที่พวกผมพึ่งตีไปหรือเปล่าเพราะมันก็อยู่ไม่ไม่ไกลกันนะนะ คอยดูว่าบินไปทางไหนครับนี่นี่แม่ผึ้งครับนี่แม่นึงไก่ อ้าวมีหลายแม่ตัวนี่ นี่นี่นี่ครับแม่ผึ้ง โอ้ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้มันบินวนอยู่นู่น อ้าวไปไหนแล้ว <laughs> มันใส่ได้กินผม เขาไก่โพด เดี๋ยวมันก็มาใหม่ครับ พอจะกลับแล้วพี่น้องเลยหาจนล่าก็ไม่เห็นอีกเลยครับผม บ่ายสี่โมงแล้วครับ กำลังขับกลับกระพานไก่ครับแต่ระหว่างกลับก็มองดูไปเรื่อยเลยครับเผื่อเจอตัวบินตัดเนาะ ช่วงนี้เขาก็เริ่มถอนมันกันแล้วครับนี่ดงบ้านผม อีกหน่อยก็เตียนหมดแล้วครับ พานไก่ใช้ทางลัดแล้ว แต่ก่อนนี่ครับพาไม่ได้เลยครับป่ามันเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้ได้แล้วครับ ช่วยย่นระยะทางได้เยอะครับ โอเคครับพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ก็ค่อยหมานครับผมครับ แต่เดี๋ยวสักวันหมานจนได้แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ